ฝ่าดราม่าลดคุณภาพอาหารสู้วิกฤตต้นทุน การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า พร้อมเทคออฟทะยานออกจากแผนฟื้นฟูกิจการแล้ว หลังบริษัทและบริษัทย่อยทำกำไร สี่ ไตรมาสติดต่อกัน เฉพาะไตรมาส สอง ของปี ทำกำไรก่อนหักต้นทุนการเงินทะลุ แปดพันห้าร้อย ล้านบาท สูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปี งานนี้ดีๆบอกมีลุ้นได้ออกจากแผนฟื้นฟูเร็วกว่ากำหนด เดินหน้ากลับซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ และไม่ขอกลับไปเป็นรัฐวิสาหกิจอีก แต่ขอใช้สิทธิ์บนพื้นที่ อี อี ซี ศึกษาแผนลงทุนศูนย์ซ่อมอู่ตะเภามูลค่า เจ็ดพัน ล้านบาท พร้อมกับขอรักษาความเป็นสายการบินแห่งชาติต่อไป กว่า สาม ปีหลังขาดทุนหนี้สินล้นพ้นตัวจนต้องยื่นฟื้นฟูกิจการ เลิกจ้างพนักงานต้อนรับบนสายการบินนักบินและทีมสตาฟจำนวนมาก วันนี้การบินไทยประกาศกลับมารับสมัครพนักงานเพิ่มขึ้นอีก สองพัน อัตรา รับฝูงบินที่โอนมาจากไทยสมาย และจัดหามาทดแทนลำที่หมดสัญญา
เราคิดว่าเราขาดนะครับ เราก็ต้องนำ บุคลากรเลือดใหม่เข้ามาในองค์กรด้วยนะครับ ซึ่ง ทุกวันนี้จากการที่เราเปิดรับตำแหน่งหลายๆตำแหน่งมาเนี่ย ทาง ภาคแรงงานก็ให้ความสนใจอย่างมากนะครับ ก็ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเปิดขึ้นมาหนึ่งตำแหน่งคนจะมาสมัครค่อนข้างเยอะนะครับ ก็แสดงว่า บุคคลเหล่านั้นน่ะเขา มีความมั่นใจกับบริษัท
ไม่เพียงลูกจ้างพนักงานจะมีงานทำเจ้าหนี้ผู้ถือใบหุ้นก็กำลังจะได้รับค่าตอบแทนจากการลงทุน โดยบริษัทการบินไทยจะทยอยจ่ายคืนดอกเบี้ยให้กับเจ้าหนี้หุ้นกู้ตั้งแต่ปีหน้า และเริ่มจ่ายคืนเงินต้นในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คาดว่าจะจ่ายครบทุกชุดภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่